เอาแล้วผมก็ขอสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Roblox Map Blox Fruits สำหรับวันนี้นะครับเราได้เวลามาแจก ไอ ดี กันอีกแล้วนะครับและนะฮะวิธีการนะครับผมในการตามหาผลปีศาจนะครับลองไปดูกันว่าตั้งแต่พี่โก้ตามหาผลปีศาจมาเนี่ยโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะครับทั้งเปิดเรดาร์แล้วก็ไปหาเองนะครับผลปีศาจเนี่ยมันเกิดณจุดจุดไหนกันบ้างนะครับอ่าใน map ไม่ว่าจะเป็นโลกหนึ่งโลกสองโลกสามนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันให้หมดเลยนะครับว่าที่ที่คือผลปีศาจเนี่ยมันเกิดบ่อยเนี่ยมันคือที่ไหนนะครับและได้ผลอะไรบ้างถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมเอาละครับมาว่าด้วยเรื่องของโลกหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าที่แจ้งเตือนผลปีศาจเนี่ยครับไม่ค่อยจะทำงานเลยมันจะทำงานดีบางแพทนะครับอ่าก็เจอผลสั่นสะเทือนนะครับอ่าก็จะอยู่ตรงเขาเรียกว่าอะไรเกาะกลางของโลกหนึ่งแล้วกันนะครับที่ที่มันเกิดซอนะครับนี่นะฮะสามารถวางได้ปกติเลยนะครับอันนี้นี่คือแบบว่าเราก็ตามหากันตอนแรกพี่โก้ก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันว่ามันมีตรงไหนบ้างนะครับที่สองที่เกิดบ่อยนะครับเกาะสวรรค์ชั้นฟ้าหรือว่าเกาะก็อดเอเนลนั่นเองนะครับซึ่งจะเกิดใต้ต้นไม้ต้นนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยผลยางลูฟี่ก็เกิดนะครับตรงนี้โอ้โหดูดิมีคนมาแย่งบ่อยมากตรงนี้จะเกิดบ่อยมากนะครับต่อไปนะครับจุดต่อไปนะครับก็อยู่ที่เกาะแห่งท้องฟ้าแต่ชั้นล่างสุดนะครับอ่าจะเป็นผลของอะไรอะโบอาหรือว่าอะไร <laughs> จำชื่อไม่ได้เหมือนกันเนี่ยก็เป็นผลไม้แห่งรักนั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเราแวบไปโลกสองกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับโลกสองผลที่พี่โก้เจอนะครับและจุดที่เจอบ่อยมากนะครับเจอบ่อยมากเดี๋ยวเราไปดูว่ามีจุดไหนกันบ้างนะครับเอ้ยหาไม่เจอว่ะปกติมีคนเจอบนนี้ด้วยนะนะครับแถวๆนี้แหละนะครับเพราะว่าจุดเกิดเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันมันจะไม่เป๊ะทุกครั้งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูจุดที่เกิดบ่อยๆกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับเอ้ยหมุนหมุนหมุนอยู่ตรงไหนวะเนี่ยบางทีก็อันนี้มันก็บอกไม่ค่อยตรงนะไอตัวเก็บผลไม้ปีศาจหรือว่า game pass นะครับบางครั้ง game pass ไม่เกิดเราก็สามารถไปหาได้เพราะว่าบางทีเราเข้าไปมันครบสองชั่วโมงแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมอ่านะฮะโอเคผลที่พี่โก้ได้ก็คือผลของบรูคนั่นเองนะครับหรือว่าผลโกดผลผีนั่นเองโอ้นี่นะฮะโอเคต่อไปมาโลกสามมันบ้างดีกว่าเดี๋ยวพี่โก้จะสลับนะครับสำหรับโลกสามนะครับเกาะแรกเลยก็คือเกาะท่าเรือนั่นเองนะครับก็ขึ้นไปบนชั้นบนสุดเลยนะครับชั้นบนสุดเลย let's go อ่าบนสุดเลยนะย้ำว่าบนสุดเลยนี่นะครับมันจะอยู่ใต้ต้นไม้นี่ก็สองต้นนี้แหละนะครับอ่าที่อยู่นะฮะโอเค ต่อไปครับเราวาร์ปมาเกาะเต่ากันเลยนะครับสำหรับเกาะเต่าเนี่ยที่ที่มอนมันเป็นหูกระต่ายหรือว่าทำ quest ของเผ่ามิงอะไรแบบเนี้ยตรงนี้นะครับจะอยู่ใต้ต้นนี้เอ้าได้ผลกิโลเฉยต่อไปนะครับมากันต่อนะครับอ่านะฮะหลังจากที่พี่โก้บอกไปแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องรอให้ game pass เกิดนะครับบอกได้เลยว่าไปหาตามที่ต่างๆได้เลยนะครับสายฟรีก็สามารถหาได้นะครับเพราะว่า game pass มันจะบอกทุกสองชั่วโมงแต่ถ้าไม่มีคนเก็บมันก็ดวงดีแบบนี้ <laughs> ได้ผลโมจิครับทุกคนนุ้ย อย่างตึงผลโมจินี้ออกบ่อยมากนะครับหาได้แบบตามใต้ต้นไม้เนี่ยเยอะมากบอกเลยน่าจะเยอะสุดแล้วในผลหลักล้านเนี่ยครับโอเคต่อไปนะครับกลับมาโลกสามต่อนะครับเกาะที่หลายคนเรียกว่าเกาะสตรีนะครับเออหรือว่าเกาะมังกรมังกือมังกรนี่แหละนะครับอ่าไชน่าทาวน์นั่นเองตรงนี้นี่จะอยู่ประมาณหลังหลังเกาะนะหลังเกาะนะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยบริเวณที่ฟาร์มไข่มังกรน่ะนะครับใครเคยมาฟาร์มบ้างพี่โก้เคยมาฟาร์มนะตอนรู้สึกว่าอัพหอกคาตาคุรินี่มันจะอยู่ตรงนี้ใต้ต้นไม้ต้นนี้เลยครับผมโอเคต่อไปกลับมาโลกสองกันต่อนะครับสำหรับโลกสองนะครับปราสาทน้ำแข็งอ่าที่ใครๆก็รู้นะครับมีใครรู้บ้างไหมนะ ถ้ายังไม่รู้เดี๋ยวพาไปนะครับผมโอเคครับ อ่าเกิดหลายที่มากนะ พี่ก็บอกได้เลยนะว่าไม่จำเป็นต้องรอเรดาร์นะครับหรือว่ารอ game pass นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนซื้อปุ๊บเนี่ย game pass มันจะไม่ขึ้นนะครับให้เราไปหาได้เลยตามจุดต่างๆเหล่านี้นะครับโอเครอบนี้ game pass ขึ้นนะครับเราก็เก็บได้เลยเป็นผลไฟ นี่เอ็ดมัดอัคคีนะครับ โอเคครับไปดูจุดต่อไปนะครับที่เกิดบ่อยนะครับส่วนใหญ่ผลดีๆจะเกิดในโลกสองนะครับ โลกสองโลกสามขึ้นไปผลไอ เขาเรียกว่าอะไรโลกแรกนะครับ เกิดน้อยมากนะครับเกิดน้อยโคตรน้อยเลยโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับตอนนี้นี่อยู่ในเรือนะเรือโจรสลัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเกิดตรงไหนนะครับ โอเคยี่สิบห้า ยี่สิบหกเมตรแถวนี้นะครับแถวนี้มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยหรือว่าข้างเก้าอี้อีกแล้ววะทุกคนเอ้ยนี่ไงจริงด้วยข้างเก้าอี้นะครับตัวนี้เสียเงินแล้วก็อยู่ใต้กระถางดอกไม้รอบนี้จะได้เป็นผล dark นั่นเองนะครับโว้สุดยอดไปเลยนะครับนี่คือที่ที่เกิดผลจริงนะครับผมทุกที่เลยสายฟรีก็สามารถไปเก็บได้นะครับไม่จำเป็นต้องมี game pass ก็ได้เราไปไล่หาตามสถานที่ต่างๆได้เลยครับโอเคต่อไป มาที่เกาะ snow นะครับในโลกสองนะครับโลกสองเกาะ snow หรือว่าเกาะหิมะนะครับด้านหลังนะครับด้านหลังด้านหลังด้านหลังนะครับ รู้สึกว่าส่วนใหญ่มันจะเกิด ผลไม้เนี่ยมันจะเกิดใต้ต้นไม้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยจะเกิดใต้ต้นไม้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูเอ้ยนี่ไงเกิดอีกแล้วใต้ต้นมะพร้าวตรงนี้เลยนะครับผมมาหลังเขานะ รอบนี้เป็นผลดีว่ะผลพระโอ้โห โคตรดี ดูทุกคนจุดเกิดผลเทพนะ ก็ไปหากันได้นะครับ หาแบบฟรีๆเลยนะครับ ไม่ต้องเสียตรงเสียตังอะไรนะครับผมอ่าตามสถานที่นี้ เพราะว่ามันก็เกิดเหมือนกันเนี่ยกับ game pass นะครับผมอ่าดีไม่ดีเนี่ยได้เยอะกว่า game pass ด้วยซ้ำนี่คือวิธีหาผลของพี่โก้นะครับ สลับเซิร์ฟนะครับ แล้วก็ไปต่อเลยนะครับ เราไม่ต้องรอให้ game pass เกิดนะ อย่างที่พี่โก้บอกเลย สลับเซิร์ฟไปต่อเลยนะครับ แล้วก็ไปหานะฮะจุดจุดนี้ที่พี่โก้มาหาประจำนะครับ ก็คือเกาะซอมบี้นะฮะ ก็อยู่ข้างเรือโจรสลัดนี้เองในโลกสองนะครับ ในโลกสอง โอเค มาครับ อ่าใกล้แล้วนี่ครับ อยู่บริเวณนี้นี่เฮ้ยเป็นผลอะไร ผลโมจิโอ้โห ยังตึง โอ้โหนี่ครับบอกแล้วไม่ต้องพึ่ง game pass ก็ได้ครับ แจกสูตรนี้คือไปหาตามที่ได้เลย และสลับเซิร์ฟหาได้เลยครับ โอ้โห ไวกว่า game pass แน่นอนยูฮูโอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมแจกรางวัลสำหรับผู้โชคดีกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าใครคือผู้โชคดีได้รับรางวัลในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยจะได้ ไอ ดี ผ้าคลุมหนวดดำนะครับ นี่โอ้โหน้องผ้าคลุมโอ้โห อันนี้มาได้สองครั้งแล้วนะ โอ้โห ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ไม่ได้ไม่ต้องน้อยใจนะครับผม อ่า เดี๋ยวรอบหน้าพี่โก้มีแจก ไอ ดี ผลเสือตันมีของครบทุกอย่างนะครับ เพียงแค่ร่วมกิจกรรมง่ายๆ กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook เป็นสาธารณะ กดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่ง เปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด และคอมเมนต์ชื่อใน Facebook ไว้นะครับ และมาลุ้นกันในคลิปหน้าว่าได้หรือเปล่านะครับ โอเค